เขาเห็นเลยเขาว่า ห้าเสียงเลยนะนี่ หนึ่งเสียงสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สวิตมากเลยมา
สวิต
โอ้ยขึ้นไป เงินไปกับมือแต่แท้ โอ้ย มันเสือตักลงไปเฮ็ดตรงตานะ เอาไปเงินเขาแล้วเพิ่น
ที่อยู่พันแล้วบ่ยากนะมันมีอะไรยาก
พันนี่ยากดิ
มึงใคร
ไปคนคือไป
โอ้ยคุยเย็นพอน
พ่อมันจะนี่นะ
ได้ก็ซุ่มน้ำเหมือน
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวแรกของตัวเอง
150 ว่า รู้ที่นี่ครับ
เพิ่งไปจะครบ
รอบเดียวแหละ
แล้วว่านเราน้อยๆนะ
ตามที่เข้ามา รับเชียร์อยู่มือมือ
โอ้ย ไอ้งานอยู่แล้วมือนึง500-600 ย้ายไปเจ๊พอนี่โอ้ นี่คือของเราเลย
ซื้อแน่เราอีก220 50แล้ว
ทั่วเลย
ทำครับเขาโอ้มีร้อนเขาใส่ทางเลย
ทุกที่เลย
ทำผมไปอยู่
ไอ้ตัวพูดแบบหนัก ยางมันใหญ่เลยเนาะ
ทำโอ้นั่น
แต่ก้าวแต่ยุดแล้วกูแน่กูมือนี่กันแล้วแล้วซื้อกันหมดแหละ
วันนี้เลย
เอาแน่นอนอยู่
แม่ก็เลยจ้าว่ะ น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอา นี่ละ50เลย
ต่อยมันกันนี่เลยหมด
เราเจ็บท้องเหรอเจ็บท้องแล้วมึงคุยแน่วะได้เลย
เอาที่ท้องเล่นแข่งคนอยู่เล่นก่อน เอาเงินแล้ว
สร้างนี่ก็สเต็ปนึงมาน้องนายที่เขาเลย300เรามาถาม เออไม่ได้ไป
รักเลยจะทำแล้ว
บนงาน
โอ้ยพอได้แล้ว
โยกอยู่ไหมล่ะ โยกเงินอยู่ที่ใจเอายืมตู้เลย เพลงนี้มึงมาบอกผม ฮะ โยกพวกอะไร อันเรื่องในการ นี่เป็นเพิ่มนี่เป็นเพิ่ม เดี๋ยวว่าโกงโยกก็พิจารณาแล้วโกงก่อนลุงนัน โอ้โห
มีการอโยแล้วมันก็ตุ้ม
เออว่าแล้วเวลาพิจารณาจะพี่มาโกงเลยเห็นโกงนะ
ก็เป็นอะไรนะลูกหมดเลย
อีร้านนี้ว่าแล้วกูนะ
ดังว่า
คนทั้งฟ้าลืมฟ้าดังมามือเลยน้อยอีนี่นะอ๋อเต็มประตู มือมาบ้าบีเราอยากพูด โอ้ยอย่าไปว่า มันคือ
ซื้อเราไปก็ต้องพัด
นะโอ้ยตะกี้กาแฟอะไร
เงินมีแล้ว
โอ้ยตายแล้ว มาฟ้าไปจับ เรื่องมัน นี่ไปแล้ว จะยักไว้
ปั่นถึงแล้วเนี่ยเราหน้ามา
ตอนนี้ผมไป ไม่เอาเลยตอนนั้นมันไปเลย นั่งลูกเข้ามาไป วงนี้มีข้าวดีกว่าจากตอนนี้ เขาเล่นมาตามเราเลย เป็นผู้สาวหน้าสาวเลยสาวมา
เขาได้เป็นเขาฟุกให้ฟุกให้
หน้าผมไม่มีผิวเลยกันดูเลย
แล้วอีกอย่างวะ มันขมิ้น
ต้องเลยวะ สาวเข้ามา
แป้งเขามา
ท่าขี้มาแบบหน้าขาวครับ นี่ประมาณนี้ ดาวันกัน เงินน้ำเงินเอาบ้านเลยบ้านเลยความลับ เออเอาความจริงมาเอาดิมึงกู ว่ากันทูเวทเราก็ว่าเราเลี้ยวไปที่ล่าง
ได้เลยว่า
มันยอ
งานเป็นเลยก็ยากได้
หน้า โอ้โห
เอาเครื่องนั้นไอ้นนท์เมื่อเกิดสิ่งนั้นโอ้ยซ่อมไอ้ลูกไอ้ซ่อมเฮ้ย ใจมันซ่อมเป็นเรื่องสร้างมาหาสร้างคนมา เมื่อมาที่บางอย่าง
ยังอยู่เลย
ยังอยู่
กลับบ้านไหนเลยแพง บอกอย่างกลับบ้านไหนเลยแพง
โยบ้านนั้น
อันนี้เป็นบ้านบ่อย บ้านไหนกี่พันแต่บ้านไหนผมไม่ได้
มือสองไปเลย
เออเนาะ
บ้านไหน มันขึ้นมาแน่คุณละหมื่น
เออใช่ป่ะ นี่ผมนะฮะ ติดตามกันนะ วันนี้ดีนะ มากับแม่กับมาเลยเนาะ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ ร้านที่ขาย
ได้เรื่องของซื้อเรามาก
เราร้านเห็นด้วย
แต่เขาเราให้ก็แน่นอนไป
กูน้ำซื้อป่ะ
โมซื้อเลย
โอ้ ได้สด
ได้เนาะได้
เออมาจากงานผม
โอเค ถ้าจะไป
ได้มองด้วยนะ ยากเลยครับ ห้าหอย เอาตรงนี้สูตรนะ ยาสีมันก็คิดเป็นเม็ดนี่บอก เนี่ยไปจะทีนึงนี่แล้วโอ้จำอะไรเอง เลี้ยงไปทอดกินเดิน ยกมือเลย มันยังมักเลย ที่บ้านผมบ้านนะ มันกระดานเรียบร้อยหมด ลายขนาดของนี้เนาะ 1,300แล้วก็กี่ข้าว กูอยู่นี่
1,300เอา
คือลงมาเลยนะได้ยินเสียงพ่อแล้วข้าวทูนันดูคุยให้เรือใบนะ
เรือใบจริงนะ ก็คือ
อีดูอีดูต่างๆไหนหรอ แต่เก้าเลยนะเนาะเออ ว่านเขาอ่ะประตูน้ำมอเลยว่าน
เก่งมาก
ไปด้วยเที่ยวไป
ลูกสองมันเป็นสอง